ปีมะแมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองห้าสองสาม สี่หก สี่ห้าปีมรณะเลขหนึ่ง ชนอธิบดีโยกย้ายบ่อยนะชะตาขึ้นชะตาลง ก็สุภาเกียรติยศชื่อเสียงสองตกราชาผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำจุนช่วยเหลือโชคทางไกลกรรมการงานเลขสามตกธงชัยนะมีศัตรูคู่แข่งก็ชนะอยู่ลาภะโชคลาภเลขสี่ตกโลกานะโชคลาภมีแบบไม่คาดฝันเสียไปกับแบบไม่คาดฝันพยะสิ่งลี้ลับ สิ่งปิดบังซ่อนเร้นเราเลขห้านี่ชนอิรินะศัตรูพ่ายแพ้ ทาสาบริวารบริวารชายนะ เลขหกดีไหมตกขุมทรัพย์บริวารช่วยเหลือดีเจ็ดทาสีบริวารหญิงมรตกมรณะบริวารอยู่กับเราตลอดไป อันนี้เป็นทำนายโชค ปีนะครับคนเกิดปีมะแม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สี่หก สี่ห้าปีขอให้โชคดีนะครับ